แม่ให้นมลูกอยู่กินเผ็ดนะคะจะทำให้ลูกท้องเสียไหมคะ เราให้นมลูก เราต้องกินและสังเกตตัวเราและสังเกตตัวลูก เราต้องลอง แต่ถามว่าจะทำให้ลูกท้องเสียไหม ตอบไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นคือถามว่าแล้วเรากินเผ็ดเนี่ย ลูกเราจะเป็นอะไรไหม ให้เราทดสอบสมมุติฐาน โดยการที่เราเนี่ยแหละค่ะ กิน ก็คือว่าอ่ะเรากินพริก เรากินเผ็ด เรากิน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  แต่ทั่วไปแล้วเราก็จะบอกคนไข้นะคะแล้วก็บอกคุณแม่ๆว่าพริกเนี่ยมันมีสารที่ชื่อว่าอะไรคะแคปไซซิน แคปไซซินมันจะทำให้เราค่ะมีความที่เผ็ดเวลาที่แบบมันไปโดนลิ้นเรา แต่ว่ามันไม่ได้มีผลทำให้น้ำนมของเราเผ็ด มันจะทำให้น้ำนมของเราค่ะ รสชาติและกลิ่นไม่เหมือนเดิม ถ้าลูกเราค่ะ เป็นเด็กที่ตอบคือแบบเป็นเด็กที่ไม่ได้เรื่องมากเขาก็กินได้แต่ถ้าสมมติว่าลูกของเราค่ะอาจจะเป็นแบบเด็กช่างเลือกเขาอาจจะปฏิเสธ ไม่กินดันออกดันออกดันนมออกอย่างเงี้ย เพราะมันไม่เหมือนเดิมจะให้ฉันกินทำไมแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคือเราให้นมลูก เราต้องกินและสังเกตตัวเราและสังเกตตัวลูกนะคะเนาะถ้าสมมติว่าอ่ะโอเค เรากินเข้าไปปุ๊บนะคะ คือการกินเผ็ดค่ะมันจะทำให้กระตุ้นทำให้ร่างกายของผู้ที่กินร้อน แล้วก็อยากที่จะดื่มน้ำเพื่อดับความร้อน ดับความเผ็ด ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราร้อนร้อนแล้วเผ็ดมากๆ เรากินน้ำเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเราท้องเสีย สิ่งที่อาจจะตามมาคือระคายเคืองในกระเพาะอาหารปวดท้องได้ อันนี้คืออธิบายส่วนการที่คนคนหนึ่งอะค่ะคือแบบเอ๊ะทำไมกินพริกกินเผ็ดท้องเสียทำไมกินพริกกินเผ็ดแล้วเกิดเป็นแผลในกระเพาะอาหาร ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ค่ะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเลี่ยงอย่างตัวแม่บัวเองก็คือ เมื่อเรารู้เราก็มีความรู้สึกว่าแล้วเราจะไปทำร้ายกระเพาะตัวเองทำไม ถามว่ากินไหมกินพอประมาณพอกรุบถ้าสมมติว่าเรากินแล้วนะคะเนาะแล้วเราให้นมลูก เรากินเราก็ต้องมานั่งดูลูกค่ะ สมมติว่าเรากินไปผ่านพ้นไปนะคะ3-4 ชั่วโมงเราต้องให้ลูกกินนมเรา แล้วก็มานั่งดูเลย โอเค2 ชั่วโมงลูกฉันโอเคดี3 ชั่วโมงโอ้ลูกฉันโอเคดี4 ชั่วโมงโอ้ฉันโอเคดี5 ชั่วโมงอ่ะโอเคดีอ่ะ6 ชั่วโมงโอเคดีนะคะเนาะแล้วก็คลี่อุจจาระลูกดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเนาะดังนั้นคุณแม่ที่ให้นมลูกกินได้แต่ต้องกินและดูตัวเอง และดูว่าลูกของเราตอบสนองอย่างไร เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเนาะดังนั้นคือพอเห็นภาพไหมแม่โบคิดว่าแม่โบเป็นคนที่อธิบายนะคะเนาะแล้วเห็นภาพมากที่สุดเลยเนี่ยนะคะ